ก็สามารถพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ได้
ถูกคนเว้ย
ก็ตัวตัว小马的个大了，都不得着了，就个么提的把提的了的，就把那些到了，就那么你就个把的去修了，记得把那的，就个嘛的咋了，记得了，的个嘛的下来的把那记得了，后把的给他的可做把的萨嘎切瓦拉，就个把的去了那的把了，后我把的给着了，这把就。 ก็เมื่อกี้นะครับก็เป็นภาษาที่ใช้กันในบรรดานาคราชนะครับ คนที่เป็นนาคราชที่เป็นญาณบารมีดั้งเดิม หรือคนที่มีบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยก็จะฟังรู้เรื่อง แต่เมื่อกี้ก็จะประมาณว่าวันนี้นะเรามาทำการเปิดเมืองบาดาลนะครับ ที่วัดป่าจุฬามณีนะฮะโดยที่เป็นคำสั่งของท้าวสักกะเทวราชด้านบนเขาส่งเรามาครับ
อาจารย์แสน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยตรงๆเลย พวกว่าเพี้ยนไหม อ่ะ
ตอนแรกก็ตอนแรกก็
อ่ะเสียงดังหน่อยเสียงหน่อย
ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเพี้ยนครับ
แม้กระทั่งตัวเอง
ใช่ครับไม่เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อแม่พาไปโรงพยาบาลป่ะ
ไม่
มีมีใครพาไปโรงพยาบาลไหม
ไม่มี
อ่า
แต่ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้น ตั้งแต่เราเริ่มรักษาคนได้ ดึงสัมภเวสีออกทุกอย่างชีวิต ที่พลิกผันที่สุดคือไปเจอลูกในอดีตชาตินะครับ